บทที่ 77 นี่เป็นการลงทุนที่ได้เปรียบที่สุดในชีวิตเขาแล้ว ดังนั้นเซี่ยเฟิงเซิงไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะถูกปฏิเสธเด็ดขาดทันทีที่พูดออกไป เขารู้ว่าเฉียวเฟิงเกลียดซ่งจือเฉิง แต่ไม่คิดว่าทั้งสองจะขัดแย้งกันรุนแรงถึงขนาดที่ว่า พอได้ยินชื่อนี้ก็ปฏิเสธความเห็นเขาทันที เซี่ยเฟิงเซิงพยายามเกลี้ยกล่อม ธุรกิจก็ส่วนธุรกิจ แค้นก็ส่วนแค้น เป็นผู้ใหญ่หน่อย อย่าเอามาปนกันได้ไหม ผมเกลียดมัน เซี่ยเฟิงเซิงชักโมโห ทำไมถึงเกลียดเขาขนาดนั้น เคยโดนเขาลวนลามมาหรือไง เซี่ยเฟิงเซิง ผมโมโหแล้วนะ ฉันสิโมโห โมโหจะตายอยู่แล้ว งั้นคุณโมโหไปก่อน หายโมโหเมื่อไหร่อย่าลืมหาที่อื่นให้ผมด้วย ขนาดวางโทรศัพท์ไปแล้ว เฉียวเฟิงยังหน้าบึ้งหน่อยๆ สมัยก่อนเซี่ยเฟิงเซิงก็เคยเข้าใจรสนิยมทางเพศเขาผิดมาก่อน ดังนั้นยังพอทน แต่นี่เจ้านั่นหนักข้อขึ้น คิดไปได้ว่าเขามีอะไรลึกซึ้งกับศัตรูหัวใจ เรื่องนี้สุดจะทนจริงๆ ตอนแรกหลานซานนั่งอาบแดดอ่านหนังสืออยู่บนพรม พอได้ยินเฉียวเฟิงพูดว่าโมโห ก็เลยเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยความสงสัย เฉียวเฟิงนิสัยนุ่มนวลออกจะตายไป ทำให้โมโหไม่ได้ง่ายๆหรอก หลานซานอยากรู้เหลือเกินว่าเซี่ยเฟิงเซิงทำอะไรกันแน่ เหมือนรู้สึกได้ถึงสายตาของเธอ เฉียวเฟิงจึงหันมามอง สายตาสองคู่ประสานกัน หลานซานหัวเราะเขินๆ เฉียวเฟิงลุกขึ้นมา เดินมานั่งข้างๆเธอ แล้วมองหนังสือที่เธอถืออยู่ในมือ ปกสีดำหนาประมาณ 3-4 เซนติเมตร เย็บถี่ ดูเหมือนหนังสืออนุสรณ์ยิ่งใหญ่ แต่ความจริงเป็นแค่หนังสือความรู้สนุกๆ เกี่ยวกับควอนตัมที่เขียนให้คนทั่วไปที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์อ่านโดยเฉพาะ หลานซานอยากเข้าใจงานของเขา เลยซื้อเล่มนี้มาอ่าน ตอนนี้เพิ่งอ่านไปได้แค่นิดเดียว อ่านรู้เรื่องไหม เขาถาม รู้เรื่อง เธอพยักหน้า ฉันอ่านเจอว่านิวตันกับฮุกทะเลาะกัน วงการนักวิทยาศาสตร์นี่บันเทิงดีนะ ที่บอกว่าอ่านรู้เรื่องคือรู้เรื่องว่านักวิทยาศาสตร์ทะเลาะกันน่ะหรือ เฉียวเฟิงขำนิดๆแล้วลูบหัวเธอด้วยสีหน้าอ่อนโยน หลานซานถือหนังสือเอียงคอมองเขา เมื่อกี้โมโหอะไรนะ เขาส่ายหน้า เรื่องหยุมหยิม อย่าไปพูดถึงมันเลย พรุ่งนี้คุณจะไปสัมภาษณ์งานจริงหรือ ก็ใช่น่ะสิ ฉันเองก็ต้องมีงานทำเหมือนกัน เข้าใจไหม ตั้งแต่กลับมาเมืองบี หลานซานก็คิดได้แล้ว เรื่องยิ่งใหญ่อย่างการตามหาความหมายของชีวิต เอาไว้ให้พวกคนยิ่งใหญ่เขาคิดกันเถอะ คนธรรมดาอย่างเธออย่าไปปวดหัวด้วยเลย คิดมากไปเดี๋ยวจะธาตุไฟเข้าแทรกเปล่าๆ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจหางานที่มั่นคงทำ ในเมื่อเธออยู่ในวงการรถยนต์มาหลายปี ก็ใช้ข้อดีข้อนี้ให้เป็นประโยชน์ ทำงานในวงการนี้ต่อไปดีกว่า แน่นอนว่าเป็นพนักงานขายงานยุ่งและเหนื่อยเกินไป ดังนั้นเธอจึงมองตำแหน่งในระดับบริหาร เป็นต้นว่าผู้จัดการฝ่ายขาย เธอมีประสบการณ์ แถมในมือยังมีข้อมูลลูกค้า จุดนี้ถือว่าเธอค่อนข้างพร้อม ศูนย์จำหน่ายและบริการครบวงจรแบบ 4H ที่เธอไปสัมภาษณ์งานพรุ่งนี้ เป็นบริษัทร่วมทุนแบบ โคแบรนดิ้ง ตัวศูนย์ตั้งอยู่บนวงแหวนเหนือที่ 5 ถือว่าไม่ไกลนัก แถมยังไปรถไฟใต้ดินสะดวก ข้อเสียคือเป็นแบรนด์ระดับไม่สูง กิจการไม่ดีนัก ทว่าเพราะแบบนี้เธอถึงมีโอกาสเข้าสัมภาษณ์ในตำแหน่งบริหาร เฉียวเฟิงไม่อยากให้หลานซานทำงาน ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนก็ไม่อยาก แน่นอนว่าเขาเองก็รู้ว่าต่อให้เขาและเธอรักใคร่สนิทสนมกันมากแค่ไหน เขาก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินทางเดินชีวิตของเธอ ดังนั้นจึงทำได้แค่หงอยอยู่ในใจเงียบๆเท่านั้น รอก่อนเถอะ รอให้คุณเป็นภรรยาผม แล้วมีบริษัทรถยนต์เป็นของตัวเองเมื่อไหร่ คุณอยากเป็นผู้จัดการหรือเป็นประธานบริษัทก็ได้ทั้งนั้น แต่ต้องจำกัดเวลาทำงาน จะปล่อยให้เวลางานของคุณมากินส่วนแบ่งเวลาที่คุณควรใช้กับผมมากเกินไปไม่ได้ ผมจะไปนั่งเล่นในห้องทำงานของคุณ ทำมื้อเที่ยงอิ่มรักไปส่งคุณบ่อยๆ แล้วทำอย่างโน้นอย่างนี้กับคุณในห้องทำงาน ความคิดของเฉียวเฟิงเริ่มลอยไปไกล ระหว่างที่กำลังคิดฟุ้งซ่าน โทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้นอีก เขากดรับสาย พูดไม่กี่ประโยคก็วางสาย จากนั้นหันมามองหลานซาน พลางถาม พ่อแม่ผมเชิญคุณไปกินมื้อเที่ยงที่บ้านช่วงสุดสัปดาห์นี้ คุณไปได้ไหม แน่นอนว่าไปได้อยู่แล้ว หลานซานพยักหน้า อืม ในที่สุดก็จะได้เจอผู้ปกครองสักทีสินะ จะว่าไปเธอก็ชักจะตื่นเต้นนิดๆ พวกแม่ๆมักมีสิทธิ์มีเสียงมากกว่าในเรื่องแต่งงานของลูก ไม่รู้ว่าคุณแม่ของเฉียวเฟิงจะเห็นว่าเธอเป็นยังไงบ้าง จะรังเกียจอะไรเธอหรือเปล่า เธอใจคอไม่ดี คิ้วเริ่มขมวดกันโดยไม่รู้ตัว เฉียวเฟิงยื่นมือไปกดหว่างคิ้วของเธอพลางถาม ทำไมไม่อยากไปหรือ เปล่า เฉียวเฟิง คุณว่าคุณแม่คุณจะชอบฉันไหม เขามองเธออย่างแปลกใจ แม่ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ชอบคุณนี่ หลานซานถอนใจเฮือก พลางคิดในใจ คุณจะไปรู้อะไร เธอรักผู้ชายคนนี้ ดังนั้นย่อมอยากอยู่กับเขาตลอดไป แต่เมื่อคนสองคนตัดสินใจแต่งงานกัน ก็มักจะเจอปัญหาที่เป็นสัจธรรมเสมอ เป็นต้นว่ารักทางไกล หรืออายุที่แตกต่างกัน เธอรู้ว่ากับคนอย่างเฉียวเฟิงจะอ้อมค้อมไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงถามไปตรงๆ คุณเคยคิดบ้างหรือเปล่า ฉันแก่กว่าคุณนะตั้ง3 ปี เฉียวเฟิงชะงัก อืม แล้วไงล่ะ จากนั้นพอคุณอายุ 40 ปี ฉันก็คงจะเหี่ยวหมดแล้ว พอถึงตอนนั้นจะมีเด็กสาวๆรุมล้อมคุณเต็มไปหมด คุณก็จะไม่ต้องการฉันแล้ว ยิ่งพูดยิ่งเศร้า หลานซานอดทำปากยื่นไม่ได้ เขาหัวเราะ ที่แท้ก็เครียดเรื่องนี้ หลานซานอย่าคิดอย่างนี้สิ ผมว่าอายุห่างของพวกเรากำลังดีเลยนะ ทำไมล่ะ เธอกรอกตาไปมา อยากรู้ว่าเขาจะปลอบตัวเองอย่างไร เฉียวเฟิงเอามือจับไหล่เธอไว้ พูดด้วยสีหน้าจริงจัง เขาว่าผู้หญิงอายุ 30เปรียบเหมือนหมาป่าสาว อายุ 40หิวเหมือนแม่เสือ ผมอายุอ่อนกว่าคุณนิดหน่อย ถึงตอนนั้นก็ยังทำให้คุณพอใจได้ คุณ หลานซานไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดี เธอเงื้อหนังสือในมือขึ้นฟาดอกเขา คุณลามก นี่ฉันจริงจังอยู่นะ ผมก็จริงจัง เฉียวเฟิงจับมือเธอไว้ มองเธอยิ้มยิ้ม จริงๆนะ หญิงสาวสะบัดหน้าพรืด โยนหนังสือทิ้งแล้วลุกขึ้นยืน แต่เพิ่งจะลุกขึ้นได้ครึ่งเดียวก็ถูกเขาจับแล้วดึงไปไว้ในวงแขน เฉียวเฟิงกอดเธอแน่นพลางบอก ฟังผมอธิบายก่อน หลานซานยำอยู่นิ่งๆ ฟังเขาอธิบายแต่โดยดี ผมเข้าเรียนเร็ว แถมยังเรียนข้ามชั้น พอพ้นวัยรุ่นตอนต้นมา ผู้หญิงที่เรียนชั้นเดียวกันก็แก่กว่าผม 3-4 ปีทั้งนั้น ถึงผมจะไม่ได้คิดอะไรกับใคร แต่รสนิยมผู้หญิงของผมน่าจะหยุดตั้งแต่ช่วงวัยนั้น ไม่อย่างนั้นทั้งแฟนคนก่อนแล้วก็แฟนคนปัจจุบันคงไม่อายุมากกว่าผม3 ปีหมดหรอก จริงไหม รสนิยมมันเปลี่ยนกันได้ แค่นี้บอกอะไรไม่ได้หรอก โอเค งั้นมาว่ากันตามหลักวิชาการบ้าง เมื่อไม่นานมานี้สถาบันสังคมศาสตร์ได้ทำแบบสำรวจความสุขในชีวิตของคู่คนจีน โดยใช้ความแตกต่างด้านอายุของคู่สามีภรรยาเป็นตัวแปร กลุ่มคู่แต่งงานที่ภรรยาอายุมากกว่าสามี 3-4 ปี มีความสุขกับชีวิตคู่สูงสุด รองลงมาคือกลุ่มคู่แต่งงานที่สามีอายุมากกว่าภรรยา 3-4 ปี ถ้าดูจากอายุขัยผู้ชายจีนมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ 71 ปี ส่วนผู้หญิงจีนมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ 74 ปี หมายความว่าในเมื่อมองจากภาพรวมคู่แต่งงานที่ภรรยาอายุมากกว่าสามี 3 ปี จะมีอายุขัยหลังแต่งงานเท่ากัน นี่แหละที่เรียกว่าค่อยๆแก่ไปด้วยกัน ตามความหมายตรงตัวของแท้ โรแมนติกดีออก ไม่ใช่หรือไง แต่ผมรู้ว่าคุณกังวลอะไร หลานซาน คุณกลัวว่าถ้าวันไหนคุณไม่สวย และผมจะเลิกรักคุณ แต่ที่ผมอยากบอกก็คือ ผมไม่ได้รักคุณแค่ที่ความสวย ก่อนจะเจอคุณ ผมเคยเจอผู้หญิงสวยๆตั้งเยอะแยะ แต่ผมหวั่นไหวกับคุณแค่คนเดียวเท่านั้น เรื่องนี้ใช้แนวคิดง่ายๆมาอธิบายไม่ได้หรอก จริงไหม อายุแต่ละช่วงวัยมีเสน่ห์เป็นของตัวเองทั้งนั้น ใครบอกเราว่าพออายุ 40 แล้วคุณจะไม่สวย อีกอย่างผมอ่อนกว่าคุณแค่ 3 ปี พอคุณแก่ผมก็แก่เหมือนกัน ผมแก่ตัวลง ผมไม่ไปหาเด็กสาวๆเพื่อความตื่นเต้นเร้าใจหรอก คนเรานะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย มีแต่คนที่ไม่เต็มใจแก่ไปตามวัยเท่านั้นแหละ ถึงจะอยากหาความกระชุ่มกระชวยจากเรือนร่าง สดๆสิงๆ ให้ความรู้สึกว่าตัวเองยังหนุ่มยังสาวอยู่ พวกเราแค่ต้องมีความสุขกับชีวิต ใช้ความหนุ่มความสาวให้คุ้มค่าก็พอ เวลาแก่ตัวไปจะได้ไม่รู้สึกเสียดาย แล้วก็ไม่ต้องทำเรื่องต่ำๆแบบนั้นด้วย หลานซาน พวกเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เคียงข้างกันและกัน ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและสมบูรณ์ทุกวัน รักกันทุกวัน เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ แก่ไปด้วยกัน แล้วจากโลกนี้ไปด้วยกันพร้อมรอยยิ้ม จริงๆนะ ผมนึกอะไรที่สวยงามกว่านี้ไม่ออกเลย คุณยังต้องกังวลทำไมอีก หลานซานซาบซึ้งไปกับคำพูดของเขาจนแสบจมูก เธอซบอกเขาอย่างว่าง่าย พลางตอบว่า ฉันก็คิดว่ามันสวยงามเหมือนกัน เฉียวเฟิงลูบผมเธอเบาๆ แล้วจูบกระหม่อมเธอ พระอาทิตย์ต้นฤดูใบไม้ร่วงส่องแสงผ่านหน้าต่างเข้ามาอาบไล้ปลายผมที่สยายปลกบ่าของเธอ อย่างอ่อนโยนและงดงาม เขาลูบไหล่เธอทีหนึ่ง แล้วจับหน้าเธอให้หันมารับจูบที่แสนนุ่มนวลไม่ต่างจากแสงแดดที่ห่มร่างของเธออยู่ในตอนนี้ ทั้งอบอุ่น เจิดจ้า แต่ไม่ทิ้งร่องรอยใดๆเอาไว้ ลมหายใจของเฉียวเฟิงชักร้อนขึ้นมา เขาผลักเธอลงบนพรม ทิ้งตัวลงไปทาบทับแล้วจูบต่อ เกี่ยวลิ้นของเธอออกมาหยอกเย้า การกระทำร้อนแรงขึ้นทุกที ลมหายใจเริ่มไม่เป็นจังหวะ พอสัมผัสได้ว่าเขากำลังจะทำอะไรลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่านั้น หลานซานก็รีบผลักเขาออกจากตัว ไม่เอาตรงนี้ เฉียวเฟิงเอาหน้าผากชนกัน แล้วบอกเธอพร้อมมองตา นี่พรมที่คุณชอบที่สุดไง หลานซานหน้าร้อนผ่าว ทำบนพรมตอนกลางวันแสกๆ น่าอายออกจะตายไป เธอดิ้นแรงกว่าเก่า จากนั้นอยู่ๆเฉียวเฟิงก็ลุกขึ้น เธอนึกว่าในที่สุดเขาก็รู้สึกละอายแก่ใจเสียที แต่เพิ่งจะถอนหายใจโล่งอกก็พบว่าเขาแค่ลุกไปปิดม่าน จากนั้นก็กลับมาโถมตัวใส่เธอใหม่ เมื่อครู่ไม่ทันรู้เป้าหมายที่แท้จริงของเขา จะหนีไปตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว แต่ถึงอย่างไรเธอก็ไม่อยากทำเรื่องพังนี้ที่นี่ในเวลาแบบนี้อยู่ดี ดังนั้นจึงร้องห้ามไม่ขาดปาก เฉียวเฟิงเหลือบไปเห็นของที่อยู่บนเก้าอี้ยาว ตาเขาเป็นประกาย แล้วชะโงกตัวไปเอื้อมมือ หยิบมันมาใส่ไว้บนหัว จากนั้นหลานซานก็ได้เห็นเฉียวเฟิงในหูแมวคุกเข่าอยู่ข้างๆมองเธอด้วยสีหน้าขอความรัก ทำแบบในเวลาแบบนี้มันดีจริงๆหรือ หลานซานพูดไม่ออก ได้แต่เอามือกุมหน้าอกกัดฟันแน่น ถอดออกเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว เฉียวเฟิงโคลงหัวทีหนึ่ง หูแมวสีดำนั่นสั่นตามไปด้วย ไม่นะ หลานซานยังพยายามต่อต้าน เธอทำท่าจะยกมือขึ้นปิดตาตัวเอง แต่เฉียวเฟิงชิงจับมือเธอไว้ก่อน เขาโน้มตัวลงมาซุกไซ้ตามแก้ม และลำคอของเธอ สูดดมเบาๆให้ปลายจมูก แต่ถูกผิวแค่นิดเดียว ก่อนจะผลักออกไปอย่างเชี่ยวชาญ เธอถูกเขาแกล้งจนสั่นระริกไปทั้งตัว แล้วเอ่ยปากอ้อนวอน เลิกเล่นได้แล้ว อยู่ๆเฉียวเฟิงก็รู้แจ้งประโยคหนึ่งโผล่ขึ้นมาในหัว ดังนั้นเขาจึงแกล้งถาม เจ้านายอยากกดผมหรือเปล่า อยาก ในที่สุดหลานซานก็ปลดปล่อยสัตว์หลายในใจ เธอพลิกตัวขึ้นมาคร่อมเฉียวเฟิงเอาไว้ข้างล่าง ตอนนี้อะไรก็หยุดความระห่ำในตัวไม่อยู่ เธอจัดการถอดเสื้อผ้าของเขาและของตัวเอง ก่อนจะร้องท่า Woman on Top เป็นครั้งแรก จากนั้นพวกเขาก็ลองกันอีกมากมายหลายท่า ร่วมรักบนพรมตอนกลางวันแสกๆ สร้างความตื่นเต้นสุดขีดให้ทั้งคู่ หลานซานรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่ของเธออีกต่อไป ต้องปล่อยให้มันเคลื่อนไหวตามเขา และตอบสนองเขาอย่างควบคุมไม่อยู่ เธอใช้ขาเกี่ยวเอวของเขาไว้ และยิ่งรัดเขาแน่นตอนที่สั่นระริกไปทั้งตัว รัดซะจนเขาเหงื่อแตกเต็มหัว แม้แต่ลมหายใจยังสั่นสะท้าน ทั้งสองมัวแต่ร่วมรักกันจนลืมไปชั่วคราวว่าในห้องยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่ด้วย ชเลอดิงเกอร์ยืนอยู่บนโซฟาใช้ขาหน้าปุกปุยทั้งสองข้างกอดที่เท้าแขนโซฟาเอาไว้ ขณะชะเง้อคอมองพวกเขาด้วยความสงสัย ไม่รู้ทำไมมนุษย์โง่เง่าสองคนนี้ถึงต้องทะเลาะกัน ไม่ยอมมาเล่นกับมันบ้าง มันร้องเมียวเมียวอยู่หลายครั้ง ทั้งคู่ก็ไม่ยอมสนใจสักที แน่นอนว่ามนุษย์ดาวแมวผู้สูงศักดิ์ไม่มีทางลดตัวลงไปวิสาสะกับมนุษย์โลกก่อน มันทำตาโตหูตั้งฟังพวกเขาคุยกัน ตอนนี้คนโง่ทั้งสองคนไม่พูดไม่จาซับซ้อนเหมือนปกติ เอาแต่เปล่งเสียงอืออืออาอาอย่างเดียว ถึงจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนเดิม แต่มั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าภาษามนุษย์ใกล้เคียงกับภาษาแมวขึ้นไปทุกทีแล้ว